สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์
อย่าเพิ่งนะ
สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับรถจักรยานยนต์ Honda Spacy i นะครับ นะในคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการถอดนะครับ สายพานนะครับหรือชุดข้าง เพื่อมาดูว่านะครับ การใส่เม็ดนะฮะที่ช่างเขาใส่มาเนี่ยมันถูกหรือมันผิด นะให้ลูกศิษย์ยืนยันได้นะครับว่าผมไม่ได้มากลับเม็ดหรือมาทำอะไรของเขานะครับคือยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะรื้อนะครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ท่านดูนะครับว่า เมื่อเครื่องยนต์มันติดแล้วเนี่ยนะครับไอ้ผู้เล่หน้า ผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวผู้เล่หน้า อันนี้คือตัวผู้เล่หลังและนี่คือสายพานว่าเขาหมุนไปในทิศทางไหน นะครับอ่ะเดี๋ยวติดเครื่องครับ
อืม
ติดได้เลย นะครับ อ่าท่านดูก็ได้นะครับนี่นะมันมีแรงเฉื่อยอยู่เห็นไหม
อย่าอย่าเพิ่ง
อ่า ลองบิดคันเร่งให้ครูนิดนึงจึ๊กนึงพอ อ่าพอ
อ๋อ
โอเคดับเครื่องเลย ผู้เล่นะครับทั้งผู้เล่หน้าผู้เล่หลังและสายพานนะครับจะหมุนไปทางด้านซ้ายคือทวนเข็มนาฬิกา นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่าเขาประกอบมาถูกหรือผิดอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราลื้อครับ เปลี่ยนลูกบล็อกยิงตัวผู้เล่หลังเลยครับ เดี๋ยวผมว่างนะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องระบบสายพานให้ท่านชมนะครับ นะเอาที่ว่าดูแล้วเนี่ยเข้าใจเลยนะครับว่า ทำไมมันมีเรื่องเสียงปัญหามันเป็นอะไรยังไง พอมีปัญหาเกิดขึ้นทำไมจะต้องไปที่กะโหลกกัดลายหรือชามกัดลายอย่างเดียวนะครับนะ อ่าทีนี้หลังจากลูกศิษย์เขาคลายแล้วนะครับคลายน็อตยึดแล้วนะครับอ่าเราก็ถอดตัวผู้เล่หน้า ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ อ่าเป็นน็อต อ่าเป็นแหวนรอง อ่าแล้วก็เป็นเฟืองสตาร์ทเท้า อ่าเป็นใบพัดเหล็กหยิบแต่ใบพัดออกมาทีละชิ้นครับเป็นใบพัดลมระบายความร้อนเป็นเหล็กสังกะสีบางๆเสร็จแล้วจะเป็นผู้เล่หน้าตัวนอก หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าชามใบพัดก็แล้วแต่นะครับไปไปปิดลมให้ครูหน่อยไป อ่า อ่าผู้เล่หน้าจะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับตัวนอกอ่า ปลดสายพาน ถอดผู้เล่หลังครับ น็อต เบอร์สิบเก้า แหวนรอง ชามคลัตช์หรือกะโหลก อ่าแล้วก็เอาชุดคลัตช์พร้อมกับสายพานออกมา โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูผู้เล่หน้านะครับตัวใน พยายามครับเอาออกมาเป็นชุดให้ได้เพื่อจะให้ท่านผู้ชมเขาเห็นนะครับว่า เขาใส่ถูกผิดอย่างไรอ่าโอเคนะ ทีนี้ หลังจากเอาผู้เล่หน้าตัวในออกมาเสร็จนะครับหรือที่ท่านเรียกกันว่าชามเม็ดเดี๋ยวครูขอไฟฉายหน่อย เดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านดูนะครับ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์เลยนะครับของรถ เอ ที ค่ายนี้นะครับเห็นไหมฮะ ซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายนะครับเขาจะรั่วเป็นเอกลักษณ์ประจำประจำตัวเขานะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วพอมันรั่วปุ๊บน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมา ก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องหาย น้ำมันเครื่องที่รั่วออกมานะครับเจอผู้เล่หน้าเจอใบพัดเหวี่ยงกระจายนะครับมาโดนสายพานมาโดนผิวสัมผัสของตัวชาม ลื่น นะครับ ปัญหาเกิดแล้วครับออกตัวแล้วมีอาการพูดไม่สุภาพที่วัยรุ่นเขาเรียกมีอาการกระเด้ากระเด้าจับไม่เต็มที่ ปัญหาเกิด พอมีปัญหาเกิดปั๊บต้องหาแพะรับบาปครับก็จะไปโทษอะไรฮะ กะโหลกคลัตชามคลัตช์กันอย่างเดียวครับ นะ จริงๆคือตัวมันก็มีปัญหาในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไป นะแต่เราต้องหาแพ้รับบาปให้เจอครับเพื่อเราจะได้ขายอะไรขายของได้ ก็โทษตัวนี้ เพราะนั้นเวลามีปัญหารถชาวบ้านมีปัญหาเขามาถามผมนะถามผมผมไม่ค่อยอยากตอบนะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นสภาพไม่เห็นอุปกรณ์ว่าอะไรมันเสียหาย ผมจะตอบปัญหาท่านได้ต่อเมื่อได้รื้อพิสูจน์ดูก่อน ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างคันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถอดเปลี่ยนอย่างไรผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนี่นะครับ เยิ้มรั่วเลยนะฮะเขอะเลย อ่ะ ทีนี้ เรามาดูตัวนี้กันเอาวางไปก่อนเอาวางไปก่อน เพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้มั่ว นะครับเวลาผมสอนเนี่ยผมมีเอกสารหลักฐาน การที่คุณจะไปเรียนรู้นะครับนะผมอยากให้คุณเรียนรู้ จากต้นฉบับที่มันถูกต้อง นะครับบางคนเอาประสบการณ์ที่มีมาถ่ายทอดให้ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องผิดแต่มันถ่ายทอดกันมานานนะครับ พอเราเอาสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยไปแย้งท่านกลายเป็นว่าเราผิดเรากลายเป็นตัวตลก นะครับ อันนี้คือเอกสารนะครับคู่มือประกอบการฝึกอบรม Honda Click นะครับตั้งนานแล้วนะครับอ่า ไอตัวเนี้ยคือชามเม็ด นะแต่ผมเวลาผมสอนเด็กผมจะเรียกว่าผู้เล่หน้าตัวใน ส่วนไอตัวเนี้ยคือเม็ดตุ้มน้ำหนัก ไอเม็ดตุ้มน้ำหนักของ Honda เนี่ยนะครับเขาแก้ปัญหาครับนะจากเมื่อก่อนในในรถ เอ ที หรือรถสายพานยุคแรกๆเนี่ยไอเม็ดตุ้มน้ำหนักเนี่ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยทั้งสองด้าน นะครับคือท่านด้านนี้ท่านหงายมาก็เป็นอย่างนี้อีกด้านหนึ่งท่านหงายมาก็เป็นอย่างนี้ แล้วมันจะมีผลต่อเรื่องของเสียงเรื่องของการสึกหรอ Honda เขาก็พัฒนามาให้เม็ดเป็นลักษณะอย่างนี้มีพลาสติกเอาไว้อย่างนี้ เพราะนั้นของ Honda เนี่ยเม็ดสองด้านจะไม่เหมือนกันนะครับผมพูดถึงเม็ดของแท้นะครับ นะ ในเนี้ยเขาอธิบายไว้ว่านะครับข้อแนะนำในการประกอบตุ้มน้ำหนักหรือเม็ดแล้วแต่ช่างจะเรียก เนื่องจากตุ้มน้ำหนักมีสองด้าน ด้านเหล็กและด้านพลาสติก ด้านพลาสติกทำมาเพื่อรับแรงกระแทก ควรหันไปตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เพื่อรับแรงกระแทกขณะที่ผู้เล่หมุน ดังนั้นการประกอบตุ้มน้ำหนัก ควรให้ทุกตัวหันไปในทางเดียวกัน ผมอธิบายจากอันนี้ก่อนนะครับผมเทเม็ดอันนี้ออก ผู้เล่หน้าตัวในตัวนี้นะครับหรือชามเม็ดเวลาเครื่องยนต์ทำงานมันจะหมุนอย่างนี้นะครับตามลูกศร นี่นะผมทำลูกศรให้ท่านดูไว้สองจุด คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับท่านต้องเอาไปเทียบกับชิ้นงานจริงๆที่อยู่ในรถจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ในคู่มือฝึกอบรมบอกว่า เวลาประกอบ นะครับจะต้องใส่ให้ด้านพลาสติกนี่ด้านพลาสติกอยู่ตรงข้ามกับทิศทางการหมุนมันหมุนไปอย่างนี้นะครับนี่นะฮะอย่างนี้นะครับ นั้นด้านพลาสติกต้องอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะเวลาใส่นี่ด้านพลาสติก นะไอเรื่องนี้นะครับใน YouTube หลายช่องมีทำเยอะแยะครับอาจารย์หลายๆท่านมาทำลงเยอะแยะไปหมดเลย นะครับนี่นะอย่างนี้นะฮะนี่ด้านหลัง นี่นะนี่ด้านพลาสติกนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับนี่นะนี่ อ่า อ่าหยิบใส่ให้ครูหน่อยหงายมาให้เขาดูก่อน นี่ด้านพลาสติกอ่าใส่ อ่า ผมพูดถึงของเดิมๆนะครับทุกเม็ดทุกช่องใส่เหมือนกัน อ่า นี่นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับที่ผมสอนนักศึกษาสอนเด็กนักเรียนผมไปนะครับ ทีนี้
แบบนี้
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ถูกนะนี่นะฮะหลักฐานยืนยันมันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้มโนหรือมาคิดเอาเองนะฮะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ของสเปซี่ไอคันเนี้ย นะไม่ใช่รุ่นซามูไรนะครับ อ่าช่างเขาใส่มาอย่างไรอ้าวเอาฝาขัดชามหรือหลังเต่าขึ้น อ่ะ ดูนะฮะผมไม่ได้มาโจมตีหรือมาอะไรใครนะครับเอาหยิบเม็ดแรกขึ้นมา อ่า
ดูแบบนี้ดีกว่า
เม็ดแรกผิด อ่า อ้าวเม็ดถัดไปครับหยิบไปทุกเม็ดเลยครับทุกช่องเลยครับ ผิด เอาขึ้นมาทุกเม็ดเลยครับ ผิด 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 ผิดทั้งหกเม็ด ผมไม่ได้ถอดออกมาแล้วมาทำให้เขาผิดนะครับคือมันผิดมาตั้งแต่ประกอบมาจากจุดๆๆแล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านก็ลองคิดดูนะครับว่าไอการใส่เม็ดตัวเนี้ยเขามีเอกสารตำรับตำรามี YouTube ให้ดูตั้งเยอะแยะ นะณวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังมีคนใส่ผิด ใส่ให้มันถูกด้วยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวใส่ที่ถูกเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวลูกศิษย์ใส่ให้ดูใหม่
ให้ดูก็อย่างนี้ก่อน
อ่ะ
แล้วก็หมุน
อ่ะใส่ครับ
แบบนี้ ท้าย ท้าย ท้าย
ถ้าเป็นคนใช้รถทำเองอ่ะไม่เท่าไหร่นะครับเขาไม่รู้จริงอันนั้นเราไม่ว่ากัน แต่ถ้าบอกว่าคนที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าช่างแล้วยังใส่มาอย่างนี้นี่ต้องพิจารณานะครับ อ่านี่นะที่ถูกต้องจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า หลังจากนั้นครับตรวจสอบครับไอตัวฝาขัดชามหรือหลังเต่าหงายมาครับด้านที่มันสัมผัสกับ นี่นะฮะ เวลาท่านใช้เป็นนานๆนะครับเปลือกมันแตกนะครับนอกจากไอตัวชามท่านจะพังนะครับไอตัวหลังเต่าหรือฝาขัดชามเนี่ยนะฮะตรงที่เป็นรอยที่มันมาถูเนี่ยมันจะพังด้วย เดี๋ยวท่านอดใจรอนะครับผมเคลียร์งานเครื่องของผมให้หมดปุ๊บผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับสายพานผู้เล่หน้าผู้เล่หลังให้ท่านชมเนี่ยแล้วท่านจะแจ้งแดงแจ๋กันไปเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะอันนี้ไม่มีรอยนะหลังเต่าหรือฝาขัดชาม ตรวจสอบครับตัวสไลด์ครับ อ่าสวมลงไปเหมือนเดิมแล้วครับ อ่าแล้วเอาไปสวมกับไอตัวชามครับแล้วลองขยับซ้ายขวานี่ครับว่ามันคลอนเยอะไหม
ไม่ไม่
อ่าไม่คลอนไม่ดังก็ไม่ไม่ต้องเสียตังค์ ผมสมมุติว่ารถคันนี้คุณถอดมาต้องการจะเปลี่ยนเม็ดแค่นี้นะครับเราก็จะประกอบกลับ นะส่วนเดี๋ยวซีนเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าเอาประกอบกลับก่อน ติดตั้งอ่าผู้เล่หน้าตัวใน
อืม
บูส
จริงๆต้องใส่พร้อมบูท
ได้ครับจะใส่พร้อมชามหรือจะใส่ทีหลังก็ได้ครับ อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
ในการประกอบจริงๆต้องสะอาดต้องแห้งนะครับอันนี้แค่ทำคลิปให้ท่านชมเฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องรื้อซีลอีกนะครับอ่ะ อ่ะ บีบผู้เล่หลังครับให้ร่องผู้เล่หลังกว้างเพื่อให้สายพานลงไปอยู่ตำแหน่งลึกที่สุดนะครับ
อืม
เท่าที่มือและกำลังแขนเราจะทำได้
อืมเดี๋ยว
วันนั้นสอนไปแล้วนะครับว่าบีบยังไงนะครับมีเทคนิคยังไงนะฮะ
บิดขวา
เออ ส่วนท่านไม่มีกำลังแขนท่านบิดได้น้อยนะครับอันนั้นเรื่องของท่านสุขภาพของท่านนะครับ
อืม
อ่า ลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคครับอ่า
อืมเรียบร้อย
นำไปติดตั้งกับตัว เพลาเฟืองท้าย
อืม
อ่าโอเคครับ
อืม
อ่าใส่ ชามก่อนก็ได้ครับอ่า ถ้ามั่นใจว่าสายพานมันจะไม่ลูดขึ้นมานะครับอ่า ลูกศิษย์เขาจะใส่แหวนก่อนนะครับก็ได้นะครับใส่น็อตยึดคาไว้หมุนด้วยมือคาไว้นะครับ อ่ะ ผู้เล่หน้าตัวนอกครับ หรือที่ช่างเขาเรียกว่าชามใบพัด อ่าใส่ตัวผู้เล่หน้าตัวนอก ไอ้ทำไมเองไม่เปลี่ยนเอามือขวามาจับสายพานแทนละเออ
โทษทีครับ
นะครับ อ่ามันจะติดนั่นหรือเปล่าเฟือง เฟืองลูกข่าง
อ่า ข้างบนอ่าที่เดี๋ยว
อ่าถ้ามันติดก็เอาไอ้ตัวฝาครอบลูกข่างออกมาก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเฟืองมันเข้าไปขบอะไรยังไงเปล่า
ได้ครับ
อ่า เออ ใส่ใบพัดลมนะครับ ตรงนี้เขาบังแสงนะครับมันจะไม่เห็นนะครับอ่าเขาบังแสงท่านหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเรื่องของแสง อ่าใส่ตัวเฟืองสตาร์ทเท้า
ใส่แหวน
อ่าใส่แหวนนะครับ ใส่น็อตยึดเบอร์ยี่สิบสอง อ่าเรียบร้อยครับทีนี้ก็ บล็อกลมยิงนะครับ
ลมไม่มา
อ่าเปิดลมครับเปิดลม เดี๋ยวหมุนอันนี้ไปที่เบอร์สองครับ หงายอันนี้ขึ้นมาแล้วปรับไปที่หมายเลขสองอีกคลิกหนึ่งอ่าโอเคครับอ้าวยิง ลมเข้าครับจับล้อไว้ครูหน่อย
ทางขวา
อ้าวยิงครับ
โอเคหมุนขวา
อ่า เอาพอประมาณครับเพราะเดี๋ยวเราต้องรื้อเปลี่ยนซีลให้เขาชมอีกครับ อ่าในการทำงานจริงๆท่านก็ต้องขันน็อตให้แน่นนะครับ นะเวลาใส่ไอตัว ชามนอกชามในอะไรท่านจะมีเทคนิคอะไรยังไงก็เรื่องของท่านนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราประกอบเสร็จนะครับก่อนที่เราจะปิดฝาครอบห้องสายพานนะครับ เราก็จะต้องมาทดสอบติดเครื่องดูก่อน ท่านผู้ชมท่านจำนะครับว่ารถ Honda นะครับรุ่นที่มีฝาครอบลูกข่างสตาร์ทแบบนี้นะครับ ท่านไปสตาร์ทเครื่องยนต์เลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวแข้งท่านกระจายนะครับ ท่านต้องหาไม้หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ไปดันฝาครอบแล้วตอนท่านดันท่านดูนะครับว่าไอสิ่งที่ท่านเอาไปดันเนี่ยมันจะไปโดนใบพัดลมด้วยหรือเปล่านะครับ อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งอ่ะ
เดี๋ยวรอความพร้อมครับพร้อมไหมอ้าวพร้อมแล้วนะครับติดเครื่องครับ
โอเค
อ่านะครับ อ้าวดับเครื่อง อ้าวติดเครื่องใหม่ อ่าดับเครื่อง เดี๋ยวฟังครูก่อนนะคือท่านต้องทดสอบให้มั่นใจนะครับว่าระบบของท่านถูกต้องและเป็นปกตินะครับ ถ้าท่านไม่ตรวจสอบท่านรีบประกอบแล้วไปใช้งานนะครับ ชิ้นส่วนในห้องนี้มันหลุดออกมานะความเสียหายมันเยอะค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันเยอะ อ่าสตาร์ททดสอบเที่ยวสุดท้ายครับ อ่า เดี๋ยวนะ กดไว้ดีนะเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์ลองเร่งเครื่องดูนะช่วยจับรถไว้ให้ครูด้วยเดี๋ยวมันดิ้นอ่ะลองเร่งเครื่องดู
ก็
อ่า โอเคดับเครื่องขอบใจมาก ดังนั้นนะครับขั้นตอนนะครับในการถอดนะครับมาตรวจสอบเม็ดหรือเปลี่ยนเม็ดนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda Space ซี ไอ คันนี้นะครับที่จุดๆๆนะครับเขาประกอบมาผิด นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับท่านก็นำฝาครอบเนี่ยนะครับมาจัดการครอบ แล้วท่านก็ใส่น็อตและอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆให้เรียบร้อยเป็นลำดับต่อไปอ่านะครับ แต่เดี๋ยวรถคันนี้นะครับเดี๋ยวยังมีอีกสองคลิปก็คือเปลี่ยนซีลเพลาข้อเหวี่ยงกับแก้ไขปัญหานี่นะครับตัวสตาร์ทเท้า นะ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวผมทานข้าวเที่ยงช่วงบ่ายจะมาทำคลิปต่อให้ท่านชมอีกสองคลิป
ครับขอบคุณคร
สวัสดีครั
บั
บ
โอเค
ยี่สิบนาที